สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องลูกโป่งพองโตกันนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. น้ำส้มสายชู 2. เบกกิ้งโซดา 3. กรวย 4. สีผสมอาหาร 5. หลอดหยด 6. ลูกโป่ง 7. ขวดน้ำเปล่า
เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ คุณครูจะเอาเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ในลูกโป่งก่อนนะคะ คุณครูใช้กรวยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีกรวยนะคะ สามารถใช้ ปากขวดได้ แต่ว่าต้องตัดก่อน ต้องตัดขวดก่อนนะคะ
น้ำมันอยู่
ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาภูผาตักเบกกิ้งโซดา ใส่ให้คุณครู ระหว่างตักนะคะ เด็กๆระวังนะคะ ระวังเบกกิ้งโซดาเข้าตาด้วยนะคะ เยอะๆเลย ใส่อีก
คุณครูขออนุญาตเทเบกกิ้งโซดานะคะ เพราะว่าเบกกิ้งโซดาที่อยู่ในถุงเหลือน้อยมากนะคะ ตักค่อนข้างที่จะยากนะคะ
ใส่เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้วนะคะ ดึงออกไว้ก่อนเลย เอาวางไว้นะคะ ขั้นตอนที่2เอาน้ำส้มสายชู นี่ เทใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ เปิดฝา เทใส่เลย
ครึ่งขวด
ครึ่งขวดก็ได้ หรือว่าไม่ต้องถึงครึ่งขวดก็ได้นะคะ แต่อันนี้คุณครูจะเอาครึ่งขวดเลย เดี๋ยวครูผาช่วยคุณครูบีบหน่อยเร็ว บีบ พอ เวลาใส่นะคะ เด็กๆต้องระวังนะคะเดี๋ยวจะเข้าตานะให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชูใส่ขวดเรียบร้อยแล้วต่อไป คุณครูมีสีผสมอาหารนะคะใส่เพื่อจะได้เห็นสีสันสวยงามนะคะถ้าเด็กๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
จะใส่
เอาใส่เลย ใส่เลยค่ะ บีบก่อนสิลูกบีบก่อน บีบให้สีดึงสีเข้าไป แล้วก็หยดใส่เลย บีบลงไป หมดเลยก็ได้ ใส่เสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะมีสีสันเพิ่มสีสันนะคะในการทดลองนะ ต่อไป คุณครู จะ นำ
โอ้
ลูกโป่งนะคะใส่ เวลาใส่นะคะดึงให้ถึงขอบขวดนะ แล้วก็อย่าเพิ่งเทลูกโป่งนะคะอย่าเพิ่งเทเบกกิ้งโซดานะ
กำลังสร้าง
แบบนี้นะคะ ขวดนี้ด้วยคุณครูก็จะเอาสีแดง
อยากทำ
นี่เพิ่มสีสันสวยงาม เหมือนกันเลย ใส่กรวยแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา ครูผาอยากใส่ให้มันไประวังนะคะค่อยๆ เข้าตาได้นะใส่ เหมือนกันเลย ดึงออก
โอ้
อันนี้ภูผาทำไหม เอามาใส่ขวด ทำแบบนี้ จับโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราจะเท เบกกิ้งโซดาที่อยู่ในลูกโป่งนะคะใส่ในขวดนะคะกับในขวดนี้น้ำส้มสายชูนะคะแล้วเราจะมาดูปฏิกิริยาของ เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะคะจะเป็นยังไงนะคะพร้อมไหมถ้าพร้อมเราเทพร้อมกันเลยภูผาสีแดงคุณครูสีฟ้านะคะ เทพร้อมกันเลย1 2 3เทเลยค่ะ ว้าย นี่เป็นยังไงคะ
เมื่อเรายกลูกโป่งขึ้นเพื่อให้เบกกิ้งโซดาที่อยู่ด้านในลูกโป่งร่วงรวมกับน้ำส้มสายชู จะสังเกตเห็นว่ามีฟองอากาศขึ้นมามากมาย แล้วลูกโป่งที่นอนคอพับอยู่ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หากเราใส่เบกกิ้งโซดาเยอะนะคะ อาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้นะคะ สาเหตุที่ทำให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้นนะคะ นั่นก็คือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเป็นก๊าซชนิดเดียวกับที่เราหายใจออกมานั่นเอง
เห็นไหมนี่ลูกยังใหญ่เลยสีแดงลูกใหญ่นะคะ สีฟ้าลูกเล็กนะคะ
เละ
จะเกิดข้อเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างสีแดงกับสีฟ้า เอ๊ะทำไมใส่ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ทำไมสีฟ้าลูกเล็กแล้วก็สีแดงลูกใหญ่นะคะ เด็กๆสงสัยไหม สงสัยไหมคะ เพราะว่าคุณครูใส่เบกกิ้งโซดาในลูกโป่งสีแดงเยอะนั่นเองนะคะ ส่วนสี ฟ้านะคะ คุณครูใส่น้อยนะคะ ใส่น้อยก็เลยได้ลูกน้อยนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะได้ลูกใหญ่แบบนี้นะคะ
แต่ถ้าเด็กๆใส่เบกกิ้งโซดาเยอะเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทดลองกันด้วยนะคะ คุณครูขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เรามาดูใบงานกันนะคะ ให้เด็กๆนำดินสอลากเส้นรูปขวดนะคะ แล้วก็ลากเส้นรูปลูกโป่งนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ